เมื่อเมื่อเมื่อเราได้ปลาทูที่เราทอดมาแล้วนะเว้ย เออ นี่เราก็มาทำอย่างนี้นี่เฮ้ยนี่นี่นี่เอาถ้วยอย่างนี้ถ้วยมา แล้วก็นี่เอาหมูบดของเรามานี่ ตามที่เรามีอยู่อะเออ ลงมา เสร็จแล้วก็เราก็แกะสิเฮ้ย แกะปลาทูเค็มเนี่ย แกะลงไป แกะลงไป แกะเอาตอนเนื้อนะ เออ นี่พอได้น้ำมันมาแล้วนะเว้ยเสร็จแล้วก็นี่นี่มาเทนี่นี่จากหมูบดกับปลาทูเค็มที่เราแกะไว้ เทลงไปเลยนะเว้ย เออ โครมลงไป เทลงไป เสร็จแล้วก็ จัดการขยำสิวะ ขยำ มันจะมีก้างนิดหน่อย นี่เมื่อพักหมูกับปลาทูเค็มเข้าน้ำเข้าเนื้อเสร็จแล้วก็นี่นี่ใช้กระทะที่ทอดปลาทูเดิมนะเว้ย เออ นี่เราไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มแล้วนะ เนื่องจากเราน้ำมันเข้ามาเค้าอยู่กับตัวตัวหมูกับ ปลาทูเค็มแล้ว เออ เทลงไป เทลงไป เออ เออ เทลงไป เฮ้ย เรียบร้อยแล้วเว้ย นี่นี่หอมหอมแดงเว้ย หอมแดง เออ ตกแต่งหน้า นี่ตกแต่งหน้า เออ เสร็จแล้วก็นี่ ลูกโดดเว้ย หมับเขาให้นี่ใส่ลงไป นี่ลูกโดด สวัสดีครับ ผม Lung Tian Palao ครับ วันนี้ลุงจะมาทำเมนูนี่ เมนูนี้เป็นเมนู ซิกเนเจอร์ ของลุงเทียนเลยนะเว้ย คือปลาทูเค็มไร้ก้างเว้ย เออ ทำไงวะ ทำไมมันถึงเป็นปลาทูเค็มไร้ก้าง นี่ เดี๋ยวลุงจะบอกสูตรเองนี่ แต่อย่างแรกเลย เองไปดูส่วนผสมก่อน มันก็มีแบบเป็นปลาทูทอดธรรมดานี่เนี่ย ปลาทูเค็มธรรมดาเนี่ย ก็จะมีอะไรเนี่ย มีหอมแดงเนี่ย เออ แล้วก็จะมี มีมะนาว มีพริก พริก พริกสดเนี่ยลูกโดด เออ แล้วก็ เมนูนี้จะมีน้ำมะขามด้วย มาน้ำมะขาม แล้วก็ตะไคร้ซอยเว้ย แล้วก็นี่หมูบดเว้ย ตามปริมาณที่เองมีเลยนะ แล้วแต่ชอบเลยไง เออ วันนี้ลุงใช้หมูบดประมาณสักร้อยกรัม หรือแถวบ้านเขาเรียกว่าหนึ่งขีดเนี่ย เออ ไอ้แล้วก็ไอ้นี่ปลาทูเค็มสองตัวเว้ย ไป ไปดูวิธีการทำกัน ไป ไปดูวิธีการทำกันเว้ย อย่างแรกเลยนี่เราจะต้องเอาปลาทูเนี่ยไปทอดก่อน เพื่อให้มันมันสุกระดับหนึ่ง เพื่อเราจะเลาะเอาเนื้อมันออกมา เลาะเนื้อออกมาเพื่อจะมา ขยำหรือว่าเคล้ากับหมูบดของเราเว้ย ไป ไปทอดกัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วเว้ย นี่เอาปลาทูเราใส่ลงไปเลย นี่ เออ ใส่ลงไป เออ ใส่ลงไป เฮ้ย นี่พอปลาทูเค็มเริ่มสุกเลยเว้ย เราก็ตัก ตักเนี่ยเนี่ยเอาตัวมันนี่ เออ เนี่ย เอาตัวมันมา หัวมันปล่อย ปล่อยมันไป นี่ เด็ด เด็ดหัวออก นี่ปุ๊บ เอาตัวเนื้อมันนี่ เอา เอา เอาตัวมันนี่ เอาออกมา แต่ในส่วนหัวนี่เรายีเลยนะเว้ย ยีให้มันเละ เละในน้ำมันเลยนะเว้ย เละเลยนะ เออ นี่ ยี ยี ยีให้เละเลย เมื่อยีทอดให้มันเละอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเองก็พักไว้ให้มันเย็นนะ เมื่อเมื่อเมื่อเราได้ปลาทูที่เราทอดมาแล้วนะเว้ย เออนี่เราก็มาทำอย่างนี้นี่เฮ้ยนี่นี่นี่เอาถ้วยอย่างนี้ถ้วยมาแล้วก็นี่เอาหมูบดของเรามานี่ตามที่เรามีอยู่อะเออ ลงมาเสร็จแล้วก็เราก็แกะสิเฮ้ยแกะปลาทูเค็มเนี่ยแกะลงไปแกะลงไปแกะตอนเนื้อนะ เออเนี่ยแกะ ร้อนมันเย็นกันนะเว้ยไม่ใช่ เล่นแล้วร้อนมือพองนะเว้ยเออนี่แกะแกะส่วนนี้เก็บไว้นะเดี๋ยวเราไปยีในกระทะที่เรายีหัวมันนะเออ เอาเอาใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เออ นี่เราแกะมาแล้วเนี่ยปลาทูกับหมูบดมาอย่างนี้ส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราก็ไปเราเทลงในใส่น้ำมัน ที่เรายีหัวไว้นะเทไว้นะเออเราไปยียียีให้มันเละแตกกันแล้วเราก็จะกรองเอาน้ำมันอะมา ขยำอันนี้เออ เมื่อเรียบร้อยแล้วนี่เลยเอากระชอนด้วยกระชอนมาวางไว้ในถ้วยอย่างนี้นะเออกระชอนวางไว้เออ เสร็จแล้วก็อันนี้นี่น้ำมันที่เรายียีเนี่ยเออลงมากองไว้กองกองเออนี่นะใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปนะกองเอาตอนน้ำมันด้วยให้ก้างออกไปให้หมด นี่ยียีเพื่อให้น้ำมันตกลงไปให้หมดเห็นไหมเห็นไหมเองเห็นไหมเนี่ยเออ นี่พอได้น้ำมันมาแล้วด้วยเสร็จแล้วก็นี่นี่มาเทนี่นี่จากหมูบดกับปลาทูเค็มที่เราแกะไว้เทลงไปเลยนะเว้ยเออโครมลงไป เทลงไปเสร็จแล้วก็ จัดการขยำสิวะขยำ มันจะมีก้างนิดหน่อยก็ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นปลาทูเค็มไงมันก็จะมีก้างติดอยู่เออ นี่ ขยำให้เข้ากันเลยเว้ย นะ ยีให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นี่แป้งนัวเว้ยผงชูรสใส่ไปถ้าเองชอบหวานเองก็ใส่น้ำตาลนะเว้ยแต่สำหรับลุงลุงว่ามันไม่คือว่ะเออปลาทูเค็มมันจะออกหวานหวานได้ไงวะเออแต่ถ้าเกิดเองชอบหวานก็ไม่เป็นไร น้ำมะขามด้วยน้ำมะขามเออเนี่ยสักสองช้อนโต๊ะใส่ลงไป น้ำมะขามใส่สองสองช้อนโต๊ะพอนะเนื่องจากเราจะมีความเปรี้ยวจากมะนาวอีกเออ นี่ เขาให้เข้ากันเลยเห็นไหมเขาให้เข้ากัน เออ เสร็จเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเองก็พักไว้สักสิบนาทีเว้ยเออเพื่อให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเลยเว้ยเออรสชาติแค่นี้เนี่ยอย่างอื่นเองไม่ต้องไปอุตริใส่แล้วนะพวกน้ำผงน้ำปลาหรือว่าไอ้ผงปรุงรสอะไรเค็มตายห่าเลยเนื่องจากมันเป็นปลาทูเค็มเค็มอยู่แล้วเออ นี่เรียบร้อย นี่เมื่อพักหมูกับปลาทูเค็มเข้าน้ำเข้าเนื้อเสร็จแล้วก็นี่นี่ใช้กระทะที่ทอดปลาทูเดิมนะเว้ยเออนี่เราไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มแล้วนะเนื่องจากเราน้ำมันเข้ามาเข้าอยู่กับตัวตัวหมูกับ ปลาทูเค็มแล้วเออเทลงไปเทลงไปเออ เออเทลงไป ไฟ กลางๆอ่อนๆนะเว้ยเออรวนไปค่อยๆรวนไปค่อยๆรวนไปเพื่อให้มันซึมซับถ้าเกิดเองเล่นไฟแรงไปมันก็จะฟูขึ้นไปมันจะบุ๊บบับบุ๊บบับเลย เออถ้าใช้สักประมาณสักไฟกลางหรือว่าไฟอ่อนๆเนี่ย เพื่อให้ ความเค็มหรือว่ารสชาติของปลาทูเค็มอ่ะ มันเข้าไปอยู่ใน เนื้อหมูบดของเราเว้ยเออนี่ไป เออรวนไปรวนไป เนี่ยก็รวนให้สุกรวนให้ หมูอ่ะ กับปลาทูเค็มมันเข้ากันนะเออจริงๆเนี่ยลุงจะเล่าให้ฟังเองอย่างนะเว้ย คนที่ทำให้ ให้ลุงกินครั้งแรกเลยนะเว้ยก็คือพ่อของลุง ก็คือเมื่อสักประมาณสักปีสองสองพันห้าร้อยสี่ยี่สี่ยี่ห้าโอ้ยนานเมื่อเมื่อสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะเออ พ่อเขาก็ทำให้ทำให้กินลุงกินสมัยก่อนนั้นเองรู้ว่าหมูโลเท่าไหร่โลโลประมาณถ้าเป็นหมูแบบ กะเลียกะลาดแบบเศษหมูโลสิบห้าบาทถ้าเป็นหมูแบบชิ้นสวยๆเลยโลยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเว้ยเออพ่อลุงเอามาสับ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 แล้วก็จะทอดปลาทูเค็ม แต่ว่าเนื่องจากลูกอะยังเล็กๆลูกๆอะก็ สมัยก่อนเว้ยครอบครัวก็มีลูกหลายคนเว้ย ก็ลูกก็ยังเล็กๆถ้าเกิดทอดปลาทูเค็มมันก็มันมีก้างอะมันจะไปติดคอเด็กไงเออพ่อก็เลยใช้วิธีอย่างเงี้ยเอามายีกับ หมูอะ ที่พ่อก็สับสับสับมาก่อนไม่มีหมูบดเว้ยเออต้องสับเองเออนี่ใช่ไหม สุดท้ายก็ติดใจเลยกินกันมาเนี่ยสามสี่สิบปียาวนานกันมาเลย ตอนที่รุ่นพ่อลุงทำให้ทำให้ให้กินมันก็สีออกจะออกเป็นแบบนี้นะออกเป็นแบบเนี้ยคือแบบออกแบบคล้ำๆหน่อยแต่มาถึงรุ่นลุงอะแดปหน่อยเว้ยเออเล่นสีนะเว้ยใส่ซีอิ๊วดำไว้สักสองสามหยดเว้ยไม่ต้องเยอะนะเออเนี่ยใส่ลงไปเพื่อให้มันแบบมีสีสัน เออ เห็นไหมเออเออเหมือนเริ่มมีสีแล้วป่ะเออมีสีแล้ว เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วนี่ตะไคร้เว้ยตะไคร้ที่เราซอยเป็นแว่นๆเว้ยตะไคร้ซอย ลงลงไปเคล้าลงไปเคล้าตะไคร้ แล้วก็หอมแดงที่เราซอยใส่ลงไปบางส่วนเว้ยใส่ลงไปบางส่วนใส่ลงเป็นบางส่วนเออไม่ต้องใส่หมดนะเออใส่ไปแค่นี้พอที่เหลือไว้นี่แต่งหน้าแบบสไตล์แบบปูปลาทูเค็มเว้ยเออ เออ เอา เรียบร้อยเป็นได้ที่แล้วเป็นนี่ ใบมะกรูดเว้ยซอยโรยลงไป <laughs> เพิ่มความหอมเพิ่ม texture เออ วับแต่ถ้าเกิดว่าเองชอบแบบ พริกที่มันเป็นลูกโดดที่ว่ามันแบบออกสุกๆหน่อยวะ ที่ว่าไม่จะเป็นพริกสดเองก็ใส่ไปแต่ขั้นตอนนี้เลยใส่ไปบางส่วนแล้วก็กินพริกสดบ้างเป็นบางส่วน เรียบร้อยด้วยเฮ้ยง่ายไหม เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเว้ยนี่นี่หอมหอมแดงเว้ยหอมแดงเออตกแต่งหน้า นี่ตกแต่งหน้าเออ เสร็จแล้วก็นี่ ลูกโดดเว้ย หมับเขาให้นี่ใส่ลงไป นี่ลูกโดด เสร็จแล้วก็นี่ ใบมะกรูดซอยโรยไปเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วก็นี่มะนาวถ้าถ้าชิมแล้วถ้าเองชิมไม่เปรี้ยวความมะขามไม่เพียงพอเองก็ใส่มะนาวลงไปบีบลงไปว้าบ เรียบร้อยเว้ยนี่เป็นไงเรียบร้อยปลาทูละปลาทูเค็มไร้ก้างเว้ยปลาทูเค็มไร้ก้าง ลองก่อน นี่ เนี่ยเอาพริกพริกใส่จากเม็ดหนึ่งเออจริงๆที่ต้องกินก็ข้าวสวยร้อนร้อนนะ จริงๆนี่หลังไหม้เลยก้วม อืมอืมอืม อืม มันเหมือนปลาทูเค็มทอดเลยวะเฮ้ย แต่มันจะมีกลิ่นหมูหน่อยๆ คือแบบ แล้วรสชาติของหมูออกมาอืมสำหรับลุงต้องใส่มะนาวกว่าว่ะออกให้มันเปรี้ยวกว่านี้นิดเออ ปลาทูปลาทูเค็มดีๆนี่เองเฮ้ย ว่าแล้วก็ใส่เลยเดี๋ยวลืมเออ เออเนี่ยใส่ลงไป คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะเว้ยนี่กับสำหรับไอเดียดีๆในการทำกับข้าวหรืออะแดปเองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยถ้วยนี้ชุดนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่กินได้ทั้งครัวเลยกินข้าวลุงรับประกันเลย ถ้าเองใส่เนี่ยนะสายปลาทูปลาร้าอะไรเงี้ยปลาทูเค็มปลาร้าเลย กินข้าวบนหม้อจริง แซ่บเวอร์ คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วยลุงไปก่อนนะครับผม Uncle Tian Palao ครับ สวัสดีครับ